สวัสดีตอนเช้าที่ขอนแก่นวันอาทิตย์นะครับ วันนี้ก็ เป็นวันเที่ยวนะครับ เพราะว่าเราต้องรอขึ้นรถตอน5 ทุ่ม ซึ่งตอนนี้ก็เพิ่งกินข้าวเช้าครับ ก็กินกับซาลาเปานะ อร่อยครับ ซาลาเปาขอนแก่นก็อร่อยเหมือนกันครับ แต่รสชาติไม่ต่างกับซาลาเปาแถว อุบลหรอกครับ ก็เดี๋ยวว่าจะเช็คเอาท์ตอนเที่ยงนะก็เพราะว่า เขาเช็คได้ตอนเที่ยงตอนนี้เพิ่ง10 โมงเองนะครับ ก็ไว้เดี๋ยว แจ้งแล้วก็เราก็ออกไปเลย โอเคนะครับ ไว้เจอกันอีกทีนะครับ ถึงเวลากลับกันแล้วทุกคน ไม่ใช่เวลากลับ เอาละครับ เราก็จะลงลิฟต์ไปนะครับผม
ทำไมเราไม่เอาทิ้งแถวนี้แบบมีถุงขยะไหม
มันไม่มีนะสิถุงขยะ
11:38
11:30แล้วนะครับ ทุกคน ไอ จะเดินไปทางนั้นเนาะ คืนแรกเราก็เดินไป ขับนั่งวินมาจากฝั่ง โรงแรมชัยพัฒน์บ๊ายบาย <laughs> ไว้เจอกันใหม่คราวหน้า เช็คเอาท์ออกมากันแล้วนะครับ เพราะว่า เรา มันจะเลยเวลาเที่ยงแล้วตอนนี้ก็ 11:44 นะครับ เราก็จะเดินไปที่ เซ็นทรัลนะครับเซ็นทรัลนั่นแหละครับ ขอนแก่นนะครับ ซึ่งอยู่ ไม่ได้ไกลมากนะครับ แต่ว่าก็ต้องเดินนานอยู่นะครับ ก็คลิปนี้มี เดินบ่อยครับ เพราะว่าไม่มีมอไซค์ก็เดินเอานะฮะ โอเค นี่ไง มาถึงเซ็นทรัลแล้วเธอ เดินแป๊บเดียวเอง เออ
ประตูนู้นเพื่อน
อ้าว <laughs> นึกว่าประตู <coughs> มันจะไม่ดังเหรอ เออมันดังเลยนะ บอกสิว่าเราจะไปไหน ดูสิ
ไปชั้น3
ไปชั้น3แล้วก็ไปฝากของนะครับซึ่งตอนเมื่อกี้ไปนั่งพักอยู่ที่ชั้นใต้ดินชั้น G โอ้ไก่ ดู
เฮ้ยหมีเนี่ย
หมีเหมือนที่เซ็นทรัลในนี่เลยมันที่เซ็นทรัลอุบลเลย ดูหน้าตาคนหิวครับ ที่กลัวบันไดเลื่อนแล้วก็ลง ตามไป เขานึกว่าวัดสิอีกตรงนั้นน่ะ เห็นตรงนั้นไหมเธอ เมื่อวานเขานึกว่ามันเป็นวัด
แล้วที่ไหนนี่คือประตูเมืองไง
นึกว่าเป็นวัด ซีรีส์
มีน้ำเปล่าขายเนี่ยกินน้ำเย็นๆเนี่ย
เอาอะ
เบทาโกรชวนพี่น้องชาวขอนแก่น
เออ ลวก
ปากเธอมันหยาบแล้ว
อาหารสุดยิ่งใหญ่แห่งปี
ไม่ได้อยากสักหน่อย
ประเทศไทยกับเบทาโกรมหกรรม
ขึ้นไป บน รถไฟ
มันมีที่ให้ปีนด้วยเหรอ
เนี่ยแถวตรงนี้เนี่ย ไปขึ้นไป เอ้ย
ตอนนี้เราก็ออกมาจากเซ็นทรัลแล้วนะครับทุกคน เราก็ออกมาจากเซ็นทรัลเรียบร้อยแล้ว มอไซค์
ตรงนี้เขามีขายหรือเปล่า
ฮะ
นี่เขาขายหรือเปล่าขาย
ซื้อไหม กินร้านไหน เอาไซส์30นั่นแหละ
แล้วก็มี30บวก
ไม่เธอจะเอาอันนี้เหรอ
ไก่ก็ได้
อันนี้เหรอ
เขาถามว่าอยากกินอะไรสามอัน
เข้าใจอันนี้
อ่ะเอาอันนี้ก็ได้
อันเดียว เธอจะกินด้วยเหรอ จะกินอะไร
เอาแบบเดียวกันนั่นแหละ
อันนี้2อันเอาไซส์ L 30 2อันครับ
ได้ค่ะใส่ผักทุกอย่างไหมแตงหอมใหญ่สลัด
ใส่ครับ
ก็ต้องไปเก็บดีกว่าบางทียายโมโหได้เราจะเปิดร้านมันเหม็นมันแบบแมงวันตอมอย่างนี้แหม
ถ่ายหรอรอบน่ะ
อุ้ยสุด วันนี้
มานั่งดูรถไฟลอยฟ้า
เลยบอกยายนาเจ้าของร้านเนาะที่เราไปเช่ายะแม่บอก
ที่ไม่มีรถไฟ
แม่เห็นไหมเขามาหาเหรอ
มันก็จะมาเป็นรอบนั่นแหละ
เดี๋ยว นายจะจัดการกี่วันนี้แกไปด่า
ตอนนี้เราก็มา
เจ้าเนี่ยรู้อยู่ว่ารักทำไมไม่เอาไปเลี้ยงที่บ้านจะว่า
จอดซื้อกระบับไก่นะครับเพราะว่า ผมอยากกินมาตั้งแต่มาถึง
เราก็รู้อยู่ว่ารักค่อยก็รักหมาเหมือนกันค่อยก็เลี้ยงแต่ว่าคือแบบนี้มันของเขาใช่ไหมล่ะ
นี่แหละรู้สึกว่า เห็นเขาขายบ่อยๆก็เลยคิดว่า
โอ้ยยายไปเปิดร้านบางทีเราปิดวันเสาร์อย่างเงี้ยไปวันนี้ไปคือได้
โอเคน่าจะแบบเป็นของขึ้นชื่อแหละก็เลยลองหาซื้อกินดู
งานเต็มเลยแต่วันนี้แกด่าแล้วเดี๋ยวยายนาจะด่าให้
อันนี้จะไป The Wall Family กันนะครับ
ว่าแม่ไปดูที่อะไรโอ้แต่เอาบางที
ก็จะเป็นสถานที่ ที่แบบเป็นเดินเล่นถ่ายรูปอะไรพวกนี้นะครับเห็นใน Go Went Go เข้าไปครับ
ขยะมาแหมแล้วก็เอาอาหาร ที่หมากินไม่หมดเนาะใช่เราก็ต้องใช่เราก็ต้อง
ก็เลยอยากไปดูด้วย ก็นั่นแหละครับ
โปกไงเป็นขยะ
เราต้องเดินทางต่อก็ประมาณ
บ้านก็เลี้ยงเหมือนกันตัวเล็ก
1กิโลกว่าๆ
ตัวเล็กๆไงมันไม่ได้
ก็น่าจะนานอยู่นะ
ตัวใหญ่
เอาไว้ไปเจอกันที่นู่นเลยนะครับ แต่อันนี้ก็กินได้นะแทนอาหารเย็นเพราะว่า
เอ้าก็ถามอยู่ว่าอาหารเย็นเหรอไม่ใช่
ทีแรกว่าจะแบบไปถึงเดอะวอลล์แล้วไปนั่งกินอะไรเงี้ย นั่งพักก่อนนะทุกคน ไม่ไหวเหนื่อย
กว่าจะไปถึงขนส่ง5 ทุ่มก็ หิวอีก อาบน้ำไหม
มีขนมอยู่นะ ก็อาจจะไม่อาบน้ำก็ได้พรมน้ำมา อย่างน้อยก็ถือว่าอาบเย็นแล้วเนาะ ทำอะไรทำหน้าตาอะไรเมื่อกี้ยังไง แล้วเราจะเดินทางกันต่อเลยนะฮะ
ฮะ
เดินเท้านะฮะประมาณอีก
เดินอีกไกล
ใช่ไกลเลยครับ
จริงไหม
เพื่อที่จะไป มาถึงนี่เนี่ยมันไกลไหม จะเป็น
เราขอให้รถเทศบาลไปส่งเราที่ขนส่งได้ไหม
รถเทศบาลนี่หมายถึงรถขยะนะเหรอ ราคาเท่าไหร่ คือเราแค่เดินตรงมาเราก็ถึงแล้วเนี่ยนะ
ไม่ออกมาทางนี้เหรอ
ใช่ เราออกมาจากซอยนี้เลย แล้วเราก็จะมาถึงเลย ถึงเดอะบอลแล้ว
แต่วอลมันก็อยู่ข้างพิซซี่นี่ไง
อ่า เรามาถูกทางถูกที่ไหมเธอ เราอยู่ประเทศไทยหรือเปล่า เราอยู่ไหน เราอยู่ไหน เธอเนี่ย ว้าว นึกว่าจะเป็นที่โล่งๆใหญ่ๆ ไม่ใช่ อันนี้เราก็อยู่กันที่ The Mall Family The Wall นะครับขอนแก่นที่แบบ มันมีที่ท่องเที่ยวเยอะแยะนะครับ แต่ว่า ตั้งแต่เดินมาจากเซ็นทรัลก็กิโล1.2 กิโลนะ1.2 กิโล กว่าจะมาถึงก็คือเหนื่อยนะครับ เดินหลงอีกนิดๆหน่อยๆนะครับไม่หน่อยหรอก มันก็เกือบหลงไปไกลเลยแหละ ก็โอเคนะครับ คิดว่า ทีว่าแรกคิดว่ามันสถานที่กว้างๆนะ แต่รู้สึกว่ามันไม่ใช่ มันเป็นเหมือนสถานที่แคบๆครับ แต่ว่ามันมีอะไรอัดแน่นไปเต็มไปหมด มีประวัติศาสตร์ขอนแก่นด้วยนะครับ มีสถานที่ถ่ายรูปเต็มไปหมดเลยนะ ก็ พวกผมอาจจะมารอบเดียวก็ได้ รู้สึกว่าเหนื่อย
ปัก location ไว้สิ
ไม่ปัก ไม่ปัก
อ๋อโปรโมทนะ
ไปถ่ายรูปไหม
ไปสิ
ว้าว นี่คือ กาแฟ ช็อกโกแลตร้อนนะครับ ราคา 80 บาท อุ้ยเธอ ขายดูสิ ขายดู ว้าว เขาทำลายให้ด้วยทุกคน ว้าว น่าอร่อยครับ เดี๋ยวก็กินแหละ ตอนนี้เราก็ ออกมาถึงที่ ออกมาจากเดอะวอลล์กันแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ CR 650ครับ ก็ตอนนี้ก็ เดินมาสักพักหนึ่งนะครับ ว่าจะขึ้นรถ บัสแล้วก็กลับไปที่ขนส่งแห่งที่1ก่อน แล้วค่อยขึ้นรถบัสต่อไปอีกทีที่ขนส่งแห่งที่3นะครับ ความจริงอยากแบบ ยืมรถเขาสักคันหนึ่งอะไรเงี้ย แล้วก็ขับไปเองนะ แล้วก็ทิ้งรถไว้เขาไว้นั่นได้ไหม แบบนั้นได้ไหม บรรยากาศก็ เหมือนอุบลยามเย็นนะครับฝั่งแบบ ตลาดวารินอะไรพวกนี้นะครับ ก็ แต่ถนนก็จะกว้างกว่าที่แถวบ้านนะครับแล้วก็มี เหมือนมันเป็นแบบเก่าๆเนาะ ก็ยังไงก็ต้องเดินรอไปรอรถบัสอีก ครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีที่ รถบัสแล้วก็ไปที่ขนส่งแห่งหนึ่งเลยนะครับผม แฟรี่
รถคันเขียวนี่มาจากบขส3ง่าย
<coughs> ไม่รู้ อ๋อ ตอนนี้เรา
คือห้างสรรพสินค้า
ฮะ
แฟรี่คือห้าง
ห้างเหรอ แปลว่าไปห้างก็ได้แถวนี้ ห้างเยอะจังเลย <coughs>
มาวิ่ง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 
อ่ะ วิ่งไม่ออกแล้ว เอาละครับตอนนี้เราก็ ตัดสินใจว่าเปลี่ยนใจแล้วนะครับเพราะว่ารถเมล์ รถมอม้าเนี่ย มันมาจนถึง2 ทุ่มเนาะผมก็เลยว่าไปหาที่เที่ยวรอดีกว่ากลับไปบขส3กว่าจะได้กลับอีกก็5 ทุ่มก็ต้องไปนั่งรอ5 ชั่วโมงแล้วก็ต้อง กลับบ้านใช้เวลาอีก5 ชั่วโมงอีก ก็เลยคิดว่าโอเค เราแบบ เรียกว่าไอ้นี่ดีกว่า โอ้ยเขากำลัง ทาสีอยู่หรือเปล่า ก็เลยคิดว่าโอเคเราไปเดินเที่ยวกันก่อนนะครับก็ ตั้งใจว่าจะไปเที่ยวที่ บึงแก่นนครเนาะ แก่นนคร
โอ้แก่นครไกล
ไกลเหรอ
ไป
ไกลมากเลยล่ะ
มา
โอ้
ผ่านโรงเรียนแก่นนครไปอีก เนี่ยอยู่นี่แหละ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามาอยู่ที่แฟรี่นะครับ ห้างสรรพสินค้าแฟรี่นะครับเพราะว่า มันใกล้กว่าเนาะแล้วก็สามารถขึ้นรถอยู่นี่ได้เนาะ โอเค ช่วงนี้เที่ยวแต่ห้างนะครับ อยู่ที่นี่ก็ต้องงี้แหละครับเที่ยวห้าง เราไป อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าห้างแฟรี่แล้วนะฮะ ก็มันไม่ได้อัดเพราะว่ามันเหนื่อยเนาะเราไม่ได้ทำอะไรก็เลยได้นี่มา อันนี้ ได้เคฟมา ราคา30 บาท ซึ่งก็อยากกินอยู่แล้วเนาะ ก็ได้กินแล้วทั้งกระบับไก่แล้วก็เคฟ ตอนนี้ก็มารอรถ ตอนเย็นนะครับไปบขส3นั่นเอง ก็รอไปเดี๋ยวเขาก็มานะครับอารมณ์ทางนี้ก็น่าจะเป็น วารินเนาะ อารมณ์เดียวกันกับแถวบ้านนะครับตอนกลางคืน ก็ไม่ได้มีอะไรมากก็ ไว้เจอกันใหม่นะครับ จะไปเจอกันที่บขสนะครับหรือว่าบนรถเลยนั่นเอง ตอนนี้เราก็มาถึงที่บขส.นะครับ3เล่นที่เรียบร้อยก็จากที่แบบ นั่งรอรถเมล์ตั้งนานนะครับเขาไม่มาสักทีแล้วเลยก็ได้ตุกๆนะครับแล้วก็ ตุกๆก็เลยมาพามาที่นี่ เสีย100 บาท ตอนนี้เหลืออยู่300เน็ตๆเนาะ ก็ยังพอมีเงินค่า แท็กซี่กลับบ้านนะครับ แล้วก็ยังพอมีเงินค่าไปโรงเรียนนะครับเพราะว่าถึงบ้านแล้วก็สิ่งแรกที่ทำคืออาบน้ำนะแล้วก็ ไปโรงเรียนนะครับ เด็กเรียนนะครับก็อย่างนี้แหละครับ เพราะจริงๆผมไม่ได้คิดว่ามันจะเป็น XSR 900 นะครับ ทีแรกคิดว่ามันจะเป็น XSR 155 นะครับแต่ว่าที่มองไกลๆผมเห็นท่อมันใหญ่ๆ ข้างล่างก็จะเป็นแบบ เรียกว่าปั๊มเบรกนิชินนะ ก็น่าจะเป็น4 pot นะครับก็เป็นไอเทมเนาะเป็น3สูตรแบบ crossplane นะครับ crankshaft ก็เป็น CPT นั่นแหละครับซึ่ง คันนี้สวยมากทุกคนมันเป็นปีเก่านะมันไม่ใช่ปีใหม่ถ้าปีใหม่มันจะเป็นท้ายตูดมดนะ ก็อันนี้ก็สวยครับมาแอบถ่ายรถเขาเนี่ยแบบ ไม่เชิงอะไรมันสวยจริงๆทุกคน คือเป็นคันหนึ่งแหละที่อยากได้ก็ ความจริงรอตัว MotoGP ตัว GP เนาะ แล้วก็เรายังมีสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ นั่นคือคันนี้ คันนี้คือ SR 400 นะครับก็ เป็นรถในตำนานอีกคันหนึ่งนะครับก็ สีแดงมาชิดเลยนะครับก็ค่อนข้างจะแบบ น่าทึ่งนะครับก็คือ นานๆทีจะเห็นบิ๊กไบค์2คันนี้อยู่ด้วยกันนะครับอันนี้อาจจะไม่ถือว่าเป็นบิ๊กไบค์ก็ได้ครับมันเป็นคลาสสิกเนาะแต่ว่าผมค่อนข้างชื่นชอบคันนี้นะครับเพราะว่า เสียงมันจะให้ซุ้มเสียงที่แบบ มันเอาเรื่องนะทุกคน แล้วเครื่องยนต์นี่ก็จะแรงมากอันนี้เป็นท่อเดิมนะครับท่อเดิมจากโรงงานก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็เป็นเครื่องเดียวกับบล็อกเดียวกันกับ MT-09 เนาะ ซึ่งผมเห็นว่าเขาแต่งก็จะมีน่าจะเป็นชิลนะครับกันเรียกว่า กันล้มนะครับแล้วก็ ไอ้นี่เล็กๆน้อยๆครับแต่ว่าโดยรวมคือผมมองว่าแค่ปีเนี้ย มันก็สวยมากนะครับก็ รอดูนะครับก็ ยังเป็นไฟแบบหลอดไส้อยู่นะครับคือ สวยจริงทุกคนสวยจริง <coughs> มีคันนี้แล้วแบบโอ้โหโคตรโคตรโหดอะบอกเลย เป็นมีอ๋อมีไอ้นี่ด้วยทุกคนมีที่เรียกว่าเป็น ตัวแบบตั้ง stand แล้วก็จะอยู่มุมนี้เนาะมาเดี๋ยวเรารีบไปดีกว่าเดี๋ยวเขาหาว่าขโมย <laughs> มาขโมยรถเขากระบับไก่ขึ้นชื่ออุบลนะครับซึ่ง เอ้ยขึ้นชื่อขอนแก่นนะ <coughs> ซึ่งยังไม่ได้กินเลยนะครับ ก็เลยเก็บเอาไว้กินตอนนี้แหละ ตอนอาหารเย็นนี่แหละ โอเคนะ อร่อย อร่อยครับทุกคน อร่อย โอเคไว้เดี๋ยว ไปกินข้าวก่อนนะฮะ
เที่ยงคืน33
ไฟดีเลยทุกคนไฟดีเลย ไปไม่ได้ ไฟดีเลยทุกคน ตอนนี้มาถึงอุบลแล้วนะ <coughs> มาถึงตอน 5:10 กว่านาทีนะครับ ก็ ความจริงน่าจะเอามอเตอร์ไซค์มาจอดไว้เนาะ มันจะได้แบบ มาถึงแล้วก็ขับกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ทริปนี้ก็โดยรวมก็เสียไป เกือบพันนะครับ ก็ จาก 2,000 ผมตอนนี้เหลืออยู่ 1,300 กว่าบาทนะครับ แล้วก็ เหมือนว่าจะแบบ ต้องแบ่งไปจ่ายค่าแท็กซี่หรืออะไรด้วยนะ แล้วก็ไว้เจอกัน คลิปหน้าคราวหน้าฮะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย